ตัวกราบพระอาจารย์อุทัยพร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วกราบ
สาธุ อนุโมทามิ บูชาปูชนีนังอรหันตังพุนโต นิพพสังคานะมามิหัง อายุวัตโกนัง สุขังพลังเทิน ก็ วันนี้ อาจารย์ก็ต้องเอา ธรรมะ มาตอกมาย้ำให้กับทุกคน คำว่าธรรมะ ก็หมายความว่า ธรรมะสอนให้ทุกท่าน มีสติ ธรรมะสอนให้ทุกท่าน มีศีล และสอนให้มีปัญญา นี่สำคัญ หัวใจของพระพุทธศาสนา จะพูดจะคุยจะทำอะไร ต้องใช้สติ และใช้ศีลและใช้ปัญญา นี่สำคัญมากๆ และอีกประการหนึ่ง ความสำคัญ ไม่ด้อยกว่า สติ หรือศีลปัญญา คำว่า ต้นเหตุและปลายเหตุ ฉะนั้นแล้ว ปัญหาให้บอกแล้วว่าให้แก้ที่ต้นเหตุ ไม่แก้ปลายเหตุ ต้นเหตุไม่แก้กัน ยังทำไม่ได้ และยัง ไม่ได้ยกมา ประพฤติปฏิบัติ แล้วจะไปแก้ปลายเหตุ นี่คำว่าตรงนี้แหละที่มันผิดตรงนี้ ผิดตรงต้นเหตุไม่แก้ นี่สำคัญตรงนี้ เรียกว่า แก้ที่ต้นเหตุไม่แก้ปลายเหตุเนี่ยเขาเรียกว่า มันจะกินหัวมันแล้วมากินหางแล้วก็กินกลางหมดไม่เหลือ ถ้าไม่รีบแก้ไขกัน ไม่รีบแก้ต้นเหตุขืนไปแก้ที่ปลายเหตุ จะไม่เหลืออะไรกัน การแก้ปัญหาก็บอกแล้วว่า ถ้าไม่ใช้สติ นะ การไปแก้ โดยอารมณ์ นะ ในที่สุด มันก็เป็น ดาบสองคม มันก็ย้อนเข้าตัวเราเอง อ๋อ เพราะเหตุเราไม่ไปแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่เวลาปลายเหตุ ก็จะไปรู้ตัวกันอีกที สายไป หมดเวลาไม่ทันแล้ว เขากำลังจะมา หาทางดับทุกข์ ทุกคนก็ปรารถนาพ้นทุกข์กันทั้งนั้น ฉะนั้นก็ คำว่าธรรมะ เรียกว่าต้องมีสติจริงๆ ต้องมีศีลจริงๆ ต้องมีปัญญาจริงๆ ทำไมล่ะ เราเป็นนักปฏิบัติ ผ่านเรื่องราวมาอย่างโชกโชน เจอปัญหามาอย่างมากมาย ทำไมล่ะ เรื่องแค่นี้ กลับ ข้ามไม่ได้ แต่เรื่องใหญ่กลับไปข้ามได้ โอ้ น่าเสียดายจริงๆ วันนี้ ก็ได้แต่มาชี้ เหตุชี้ผลให้ฟัง นะ ยกต้นเหตุปลายเหตุมาให้ฟัง นะ ว่าการแก้ปัญหา ควรแก้ด้วยสติ นะ แก้ด้วยศีลและปัญญา นะ อย่าไปแก้ด้วยอารมณ์ นี่สำคัญ มันก็กลายเป็นสักกายทิฏฐิ มานะทิฏฐิ วิจิกิจฉา มิจฉาทิฏฐิเต็มๆเลย นี่แหละ มันกิน เนื้อกินตัวกินกายกินใจอย่างไม่รู้ตัวกัน นี่สำคัญมากๆ เพราะเรื่องมันก็มีของมันอยู่แล้ว เรามาเพื่อจะมาแยกบุญ เรามาเพื่อจะแยกกรรม นี่ต่างหากล่ะ คำว่าธรรมะ ถ้าเราใช้ปัญญา ปัญหาก็จะไม่เกิดก็จะไม่เสียหาย นี่ ถ้าเราใช้อารมณ์ ไปแก้ปัญหา ปัญหาก็เสียหาย มันก็จะลุกลาม อย่าลืมว่า ไม้ขีดก้านเดียว ไฟยังไหม้ทั้งโลกา นี่แหละสำคัญมากๆเลย การที่ มองเห็นอะไร เหมือนพระพุทธเจ้ามองเห็น เคล็ดขององคุลิมาน ทั้งที่ฆ่าคนอยู่แท้ๆเลย พระองค์ท่าน กลับไม่ตำหนิไม่ติไม่เตือนไม่ว่า ไม่ติฉินไม่นินทา กลับ ไปเพ่งกระแสจิตมองดู มาปรากฏเห็นองคุลิมานจะบรรลุเป็นอรหันต์ โอ้ ไปโปรดทำกลาง องคุลิมานไล่ฆ่า นั่น นะ ผู้ไปโปรดยังโดนไล่ฆ่า ของเราแค่ไหนกันเนี่ย มองอะไรลึกๆให้เห็นเหมือน องคุลิมานจะบรรลุเป็นอรหันต์ ขนาดเขาจะเป็นอรหันต์ยังตามฆ่าตนอยู่เลย นี่แหละฉะนั้นแล้วก็ ขอให้ทุกคน พิจารณาแก้ปัญหาให้ดีๆนะ แล้วไปแก้ไขเหมือนพระพุทธเจ้าดูองคุลิมานจะบรรลุเป็นอรหันต์ ก็เหมือนสิ่งดีๆที่มันควรจะก้าวกันจะหลุดจากกรรมกันด้วยปัญญา นะ ในของข้อ ไม่ใช่ ไปตัดสินในผิดในถูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีใจจริงๆการไม่มีใจแล้วก็ มันจะติดอยู่ตัวกับทุกข์กับปัญหาเรื่องราว คนที่มีใจแล้ว เขาเรียกว่า มันจะเอาศีลเอาสมาธิปัญญาข้ามปัญหา นี่แหละ เรียกว่าปัญหาเขามีไว้ให้แก้ทีนี้ถามว่า เราได้แก้มันแล้วยังล่ะ ต้นจะสังคณาพระไตรปิฎกก็คือ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเห็นอริยสาวก สามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จขันปรินิพพานยกมืออนุโมทนาสาธุกันเป็นแถวนี้ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง เห็นพระพุทธองค์เสด็จขันปรินิพพานเสียอกเสียใจ ร้องไห้ เสียดายพระพุทธเจ้าไม่น่าด่วนจากไปนะต้องการให้อยู่นะไม่ต้องการให้ไปก็ร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรนี่ประเภทที่สอง ประเภทที่สามเป็นประเภทที่เกลียดพระพุทธเจ้าไม่ชอบพระพุทธเจ้า ประเภทนี้ก็เลยตะโกนใส่กันกับพวกผง เพื่อนเอ๋ยพวกเราสบายแล้วบัดนี้ไม่ต้องมีคนมาตำหนิ ไม่ต้องมีคนมาสอนมาว่า บัดนี้เราสบายกันแล้ว กัสสปะฟังแล้วสลดใจสงสัยเดือรถีจะทำลายพระพุทธศาสนา ก็เลยคิดจะสังคณาพระไตรปิฎกนั่นเอง บังเอิญไปติดพระอานนท์ไม่บรรลุธรรม ก็เผา อยู่อย่างนั้น นะ จนถึงวันที่พระอานนท์ได้บรรลุเป็นอรหันต์รุ่งเช้าถึงได้สังคณาพระไตรปิฎก ที่มีให้เรา ได้มาสวดมนต์กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มาจากท้องเรื่องพระไตรปิฎกมาจากในพุทธประวัติ ในพุทธศาสนา นี่ ที่เราเรียกกันว่ามนต์วิธีนั่น ส่วนหนึ่งก็ เอาไปป้องกันพระสงฆ์ทำผิด เรื่องปาราชิกสังฆาทิเศษปาจุตตีถุนทุกใจเทศนิยะทุกกฎนี่เป็นของพระสงฆ์ที่ไปเพื่อกันไม่ให้พระสงฆ์ทำผิด นะ เห็นไหม กันจริงๆกันได้ไหมท่าน ฮะ
กันได้บางส่วน
ฮะ
กันได้
กันได้ ถ้ากันได้พระสงฆ์ก็ไม่ต้องทำผิดกันละมั้ง
บางส่วน
ฮะ นี่ไง ในของข้อฉะนั้นแล้วก็ ส่วนหนึ่งที่กันได้ก็เรียกว่า พระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบหมู่ใด นั่นแหละเรียกว่าเราเคารพพระสงฆ์ ในหมู่นั้น พระสงฆ์ที่ไม่ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนั่นก็หมายความว่าเราไม่ได้ไปได้เคารพไม่ได้ไปกราบไหว้ไม่ได้ไปนับถือในข้อบรรยาย ข้อสวดมนต์มีบอกอยู่นั่น เรียกว่าพระสงฆ์หมู่ใดเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ นี่คือในของข้อ เรียกว่าพระสงฆ์ นี่แหละที่เป็นที่กราบไหว้เป็นที่เคารพที่บูชาของเรานะ ทั้งหลายนะ พระสงฆ์ที่ไม่ได้ประพฤติดีไม่ได้ปฏิบัติชอบก็หมายความว่าไม่ได้อยู่ที่ในความเคารพกราบไหว้ของเรา นี่แหละ แยกบุญแยกบาปกันให้เป็น กันด้วย ในของข้อ ฉะนั้นแล้วก็เมื่อรู้ในข้อปุ๊บ เขาก็เอาไปประพฤติปฏิบัติปฏิบัติยังไง ไม่ไปว่าเขา ไม่ไปติฉินเขาไม่ไปนินทาเขาแต่ให้รู้ข้อผิด เรียกว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเธอทั้งหลายจงดูก่อน วิตกวิจารเธอจะต้องพิจารณาญาณซึ้งให้เป็นครู ก็หมายความว่าเข้าไปรู้แล้วก็เอามาเป็นครู นั่น อันไหนที่ผิด ก็ไม่ควรไปทำตาม อันไหนที่ถูกก็เอามาเจริญกายเจริญใจเรา ก็ไปตรงข้อจงเอาแต่กรรมดีของเขา อย่าเอากรรมชั่วของเขา ฉะนั้นคนเราทุกคนมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วแม้แต่ตัวของเราเองก็มีกรรมดีกรรมชั่ว นั่น เราเอง ถามที่ อันไหนที่เป็นกรรมชั่วของเราชอบไหม ไม่ชอบเนาะ บางครั้งโมโหมันอยากจะให้มันไปไกลๆเนาะ นั่น ทีนี้ บารมีไม่แก่กล้าจะไล่มันไปได้ไหม ไล่ไม่ได้ใช่ไหม นั่นเห็นไหมวันดีคืนดี เราก็เผลอไปโมโห วันดีคืนดีเราก็เผลอโกรธเนี่ยเห็นไหม ถ้ารำคาญมันนักทำไมไม่ไล่มันไปใช่ที่ ชาตินี้จะได้ไม่ต้องโกรธมันอีกเลยเนาะ <laughs> นี่ พิจารณาธรรมกันดีๆนะคำว่าธรรมะ นี่แหละ นะ ต้องได้อภิญญาฌานนะ นี่บังเอิญอาจารย์ไปเห็น เทวทัตก็ได้อภิญญาฌานยังหลงทางนะโอ้โห น่าคิดน่าลึกซึ้ง ในของข้อ แล้วเราก็จะพบ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาถึงบอกว่ากลัวผีให้ไปนั่งในป่าช้า นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย ในของข้อ แต่ถ้าเราไม่ถึงแล้วเสร็จทุกรายหมอผีตายเพราะผีหมองูตายเพราะงูอันนี้เป็นเรื่องจริงเลย ไม่เนาะ1 ใน 100 1 ในล้านถึงจะรอดออกมา ในของข้อไปดูประวัติหลวงปู่ทุกองค์ เอาชีวิตแทบไม่รอด ไม่ใช่อยู่ๆจะมาใส่ผ้าเหลืองสบายไม่ใช่ นะ ไปดูประวัติ ท่านได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่พันหลวงปู่โตหลวงปู่ทวด นั่น ท่านต้องไปผ่าน เอาชีวิตไม่รอด นะ ต้องไปต่อสู้กับภูตผีปีศาจนะ ของเราเต็มที่แค่กลัวผี แล้วเคยเห็นผีหรือเปล่าจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่น หรือแค่ความกลัวอาจารย์ตั้งใจทำหน้าที่จริงๆแต่แน่นอน คนไม่รักเรา เราจะทำดีแค่ไหนเขาก็ด่าเรา เขาก็ว่าเราไม่ดีอยู่ดีแหละนั่น เตรียมใจกันแล้วยัง แล้วไปเจอ คนที่เขาไม่รักเราแล้วเขาก็ด่าเราจริงๆว่าเราจริงๆแล้วก็ คนที่รักเรา ก็พาเราลงเหวทั้งนั้น นั่น ทำไมถึงพาเราลงเหว ก็เพราะมันรักเรามาก รักเรามากๆนะเราผิดแค่ไหนมันว่าเราถูกนะ ก็คนมันรักเรา <laughs> จริงไหม นี่ ในของเรื่อง ฉะนั้นพิจารณากันดีๆนะ คนรักตัวกลัวตายรักตนเองมากๆนี่ระวังนะ มันจะเข้าข้างตัวเองนะ อยากเห็นทุกท่านเข้าถึงความเป็นจริง ในของแต่ละเรื่อง ฉะนั้นแล้วก็ถึงบอกว่าหน้าที่ โอ้โห มันยิ่งกว่าสัจจะซะอีก นั่น ในของข้อคำว่าใครตั้งนะโมสามจบ ไปดูได้เลย ในนะโมสามจบนั่นนะเท่ากับเราประกาศเข้าพระรัตนตรัยเต็มๆ เรียกว่าแม้แต่ชีวิตก็ไม่เสียดายนั่นเองนะ นี่คือในของข้อเขาทำบุญกันเขายังต้องทำบุญทั้งชีวิตนะ ถ้าทุกท่านไปดูพระเจ้าอักโศกมหาราชแล้วก็โอ้โห นั่นถึงขั้นสร้างเจดีย์ถวายพระพุทธเจ้า 84,000 แห่งธรรมธรรมเจดีย์ แถมเอาสำลีเอาน้ำมันพันตัวเอง เสร็จแล้วก็เอาไฟเผาตัวเองขอถวายแด่พระพุทธศาสนานะ โอ้โห ความเชื่อโบราณแรงไหม มีใครกล้ามั่ง เอาสำลีเอาผ้ามาพันแล้วเอาน้ำมันราดแล้วเผาตัวเองถวายพระพุทธเจ้าหน่อยสิ แล้วดูที่ว่ามันจะได้เหมือนพระเจ้าอักโศกไหม พระเจ้าอักโศกเผายังไงเผาไม่ไหม้ นี่คือเรื่องอัศจรรย์ ความศักดิ์สิทธิ์ในยุคนั้นนะ นี่คือในของข้อ แม้แต่สาบุพราหมณ์อยากทำบุญ ไม่รู้จะหาอะไรทำบุญมันไม่มี เขาเรียกมันหาไม่ได้นะ คนถ้ามันจะไม่ได้เนี่ย เคยเห็นคนไปทอดแห10 คน 20 คนไหมไอ้คนไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวมันก็จะไม่ได้จริงๆนะไอ้คนได้นี่มันได้เอาได้เอานะในของข้อฉะนั้นก็ลองคิดให้ดีๆก็แล้วกัน ในของแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ฉะนั้นเราก็ถึงได้บอกว่าขอให้ทุกท่าน เอาธรรมะแก่นแท้ของธรรมะมาฝึกมาฝนกันให้แน่นๆนะ แล้วเอามาประพฤติปฏิบัติกัน ฉะนั้นก็เท่ากับวันนี้อาจารย์มาปรารภ ธรรมะ ไอ้อุปมาอุปไมยแก้ปัญหานะ เรียกว่าแก้ที่ต้นเหตุ ไม่แก้ที่ปลายเหตุนั่นเอง นะ นี่คือตั้งชื่อไว้ตรงนี้ จากนั้นอาจารย์ก็เทศน์ก็มีประกาศนีนะ